สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ รุ่นบารมีพันล้านนะครับนะสมเด็จนะครับของหลวงปู่อิ่มนะครับ รุ่นสมเด็จมหามงคลนะครับ วันนี้มีมาแบ่งปันให้พี่นะครับ ยี่สิบ รายการนะครับ คัดรายการเด็ดมาให้พี่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีราคาพิเศษเหมือนเดิมครับนะ ถ้าชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจัดราคาพิเศษให้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยครับ รายการที่หนึ่งพี่ชายนะครับ มาพร้อมกรอบเซอร์ไพรส์จากวัดเลยพี่ชาย รายการนี้เป็นเนื้อผงเหล็กน้ำพีตะกรุดทองคำนะฮะ นี่ฮะ ตะกรุดทองคำนะพี่นะหนึ่งดอก ปัดทองหน้าหลังใส่กรอบชุบทองพี่นะ รายการนี้นะครับนะเหลือเพียงองค์เดียวเลยพี่นะ รายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะฮะที่ เก้าร้อย บาทครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองครับ รายการนี้อีกหนึ่งรายการ masterpiece พิเศษครับนะใส่กรอบทองล้อมเพชรสวยๆกรอบทองชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ครับ รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกดำนะครับ ฝังตะกรุดเงินแท้เจ็ดดอกหลังปิดแผ่นทองนี่ฮะโอ้โหนะสวยๆครับ อีกหนึ่งรายการรายการนี้พี่ชายนะครับ ตะกรุดดอกใหญ่ๆสวยๆเลย รายการนี้นะพร้อมกรอบนะสวยๆแบบนี้นะครับ องค์นี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ รายการที่สองฮะ รายการที่สามครับมาเป็นเซอร์ไพรส์กรอบจากวัดครับ อีกหนึ่งรายการ รายการนานี้เป็นเนื้อดำนะเป็นเนื้อดำลายมหามงคลฝังครดนะ ปิดแผ่นนาคใส่กรอบทองชุบ ยี่สิบสี่ เค ครับนี่ฮะรายการนี้สวยๆเช่นเดียวกันครับ รายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นพี่พร้อมจัดส่งให้เลยถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สี่ฮะรายการที่สี่ต้องมาเป็นรายการนี้พี่ชาย รายการนี้เป็นเนื้อนี่โอ้โห นะครับเป็นเนื้อกระดูกช้างแกะนะครับผสมอ่าไม้มงคลนี่นะผสมไม้มงคล เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่เก้ารายการนี้เป็นรายการสัมมนาคุณพิเศษยกลังนะครับเลี่ยมกรอบเซอร์ไพรส์มาให้นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทพอครับ รายการที่สี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่ห้ากับที่หกนะฮะเป็นรายการ paint นะฮะนี่เป็นรายการ paint สวยๆนะครับหรือเรียกว่า rare item นั่นเองนะครับรายการนี้รายการที่ห้าที่หกครับ paint เสมือนจริงหลวงปู่นะฮะนี่ฮะคมๆเลยเหมือนเหรียญเลยนะนะมาแบ่งปันพี่ๆให้องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทถ้ายกคู่ผมเอาเพียงแค่หกร้อยเท่านั้นยกคู่ขอเพียงแค่หกร้อยเท่านั้นพี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับจะเป็นรายการที่เจ็ดฮะ นี่ฮะ รายการที่เจ็ดสวยๆเลยนะเดี๋ยวผมขอวางให้เจ็ดนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่ฮะเนี่ยฮะชุดนี้นะจะสวยๆเลยชุดนี้สวยๆเลยพี่ชายลองเลือกดูนะเดี๋ยวเรามารายการที่เจ็ดก่อน รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้จะเป็นเนื้อลายแดงฝังตะกรุดทองสิบดอกฝังพลอยนะฮะนี่ดูด้านหลังครับความสวยความคมไม่เป็นรองรุ่นไหนแน่นอนเลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามครับรายการนี้นะครับวันนี้ทุกองค์นะครับผมมาเปิดแบ่งปันให้พี่องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะยกคู่หกร้อยเช่นเดียวกันครับยกคู่ผมให้หกร้อยเช่นเดียวกันพี่นะเลือกได้เลยนะครับรายการพิเศษทั้งนั้นเลยครับนะนี่ครับ นะครับคู่ละหกร้อยนะพี่ชุดนี้นะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆพี่ชายนะครับนะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปด รายการที่แปดนะครับรายการนี้ตะกรุดล้อมเหมือนกันพี่ชายรายการนี้จะเป็นเนื้อก้นคกนะครับเนื้อก้นคกดำแดงฝังพลอยตะกรุดทองแปดดอกครับนี่ฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขนะครับเก้าเก้าสามไอ้นะฮะ สามเก้าสามนะครับหามเงินหามทองพี่นะรายการนี้พี่นี่สวยๆเลยนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายนะฮะจะเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดจะมาเป็นเนื้อสายลุ้งเขียวตะกรุดทองนะครับแล้วก็ล้อมไปด้วยตะกรุดเงินอีกสี่ดอกครับปัดนาคนะครับนี่ ลุ้นฝังพลอยครับนี่ฮะฝังพลอยสวยๆเลยพี่จ๋านี่ครับองค์ราคาเท่ากันพี่ชายชอบแบบไหนชอบสีไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับปิดกันเข้ามาได้หรือถ้ายกหกองค์นะพี่บอกถามได้เลยนะเดี๋ยวน้องจัดราคาพิเศษให้เดี๋ยวน้องจัดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่อยากยกหกองค์นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบในเนื้อสายลุ้งนะครับแดงตะกรุดทองนะ ห้าดอกตะกรุด นี่ฮะ และก็ฝังเม็ดทองหลอมปัดนาคนี่ ปึ๊บมองหลอมนี่ฮะ เลขคนเบอร์สองหนึ่งหนึ่งสี่ครับพี่ชายเลขคนเบอร์สองหนึ่งหนึ่งสี่ฮะ รายการนี้นะครับรายการที่สิบนะครับต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่โอ้โหนะ รายการนี้ฝั่งมือซ้ายเป็นเงินฝั่งขวาเป็นทองฮะฝั่งขวานี้ฮะรายการนี้เป็นเนื้อเสือแดงตะกรุดสองกษัตริย์ฮะนี่ฮะฝั่งซ้ายเงินฝั่งฝั่งขวาทองฝั่งเม็ดทองหลอมด้วยนะฮะ นี่ฝั่งเม็ดทองหลอมตรงกลางนะครับนี่นะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทอยู่ที่เราชอบเลยพี่ชายยกคู่เอาไปเพียงแค่หกร้อยฮะแต่ถ้ายกหกองค์เดี๋ยวเรามาคุยราคากันได้นะครับมีราคาพิเศษให้พี่ๆแน่นอนนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่สิบสองโอ้โหนะรายการนี้ยังสวยฮะรายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งคลามองค์ขาวฝังตะกรุดเก้าดอกฮะ หลังปัดนาคบวกฝังโคลสนะนี่ฮะ หลังปัดนาคนี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสองนะฮะสองเก้าสี่แปดห้า สองเก้าแปดห้าพี่นะครับรายการนี้ นี่ฮะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบสามกับสิบสี่ฮะ สิบสามกับสิบสี่ครับเป็นรายการลงยาฮะ นะสิบสามเลขค้นเบอร์นะครับหนึ่งหนึ่งสามเก้า สิบสี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกฮะรายการนี้สวยๆครับนะเปิดแบ่งปันให้พี่นะครับองค์ละสองร้อย ห้าสิบบาทนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าพี่ๆยกคู่เอาไปเพียงแค่สี่ร้อยพี่ถ้าพี่ๆเอายกคู่เอาไปเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสามกับสิบสี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับนี่ฮะเป็นอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งรายการครับน่าสะสมน่าเก็บมากพี่สำหรับชุดนี้นะฮะเดี๋ยวเราเรามารายการแรกเลยพี่รายการที่สิบห้านะครับ รายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาปัดเงินนะครับ นี่ฮะฝังพลอยโรยพลอยเสกด้านหลังฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่สองห้าครับเอาไปองค์ละสองร้อยบาทนะครับเอาไปองค์ละสองร้อยบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยพี่นะนี่ฮะสวยๆเลยพี่รายการนี้รายการที่สิบห้า รายการที่สิบหกมาต่อฮะ นี่ฮะสวยๆรายการที่สิบหกรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตปัดนาคฝังพลอยฮะ เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ห้า นะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ห้าครับรายการนี้นะรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อดำมหาอุดปัดทองฝังพลอย เลขค้นเบอร์นะฮะหนึ่งศูนย์หกหกฮะหนึ่งศูนย์หกหกฮะรายการที่สิบ รายการที่ สิบเจ็ดฮะนี่ <coughs> ต่อมารายการที่สิบแปดครับรายการที่สิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อเสือขาวโรยพลอยเสกฝังเม็ดทองหลอมฮะนี่เสกฝังเม็ดทองหลอมเลขค้นเบอร์สองสองสามสี่ฮะสองสองสามสี่ครับพี่รายการที่สิบแปดฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสี่สองครับรายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์คุกว่านมงคลจีวรผงงาช้างฝังเม็ดเงินและทองฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสี่สองฮะรายการที่สิบเก้า นี่ฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการที่ยี่สิบรายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณปิดทองฝังคดนะนะฮะคุก ตะไบทองโรยมวลสาร นะเลขค้นเบอร์เจ็ดเจ็ดห้าครับเลขค้นเบอร์เจ็ดเจ็ดห้าครับพี่รายการที่ยี่สิบนะครับเนี่ยฮะโอ้วันนี้ก็มีแบ่งปันนะครับพี่ๆนะครับยี่สิบรายการนะพี่ๆนะลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ